มาดูการใช้งานพอร์ต HDMI ของเครื่องเสียง Mu x 2017 นะครับ เบื้องต้นทาง Isuzu ได้ให้ Wi-Fi Dongle มาแล้ว เราสามารถ Connect กับมือถือทั้ง Android และก็ iOS ที่สาธิตเป็น iOS นะครับ ให้ไปเปิดสัญญาณ Wi-Fi ของโทรศัพท์มือถือ แล้วค้นหาตัว Wi-Fi Dongle ที่แถมมากับ Mu x ชื่อจะเป็น KCA ตามด้วยยาวๆข้างหลังครับ แล้วก็ใส่ password ด้านล่าง ลงไปกด Connect ครับ หลังจาก Connect เสร็จสิ้นแล้วเนี่ย เราจะสามารถสะท้อนภาพจากมือถือขึ้นไปที่หน้าจอของตัวเครื่องเสียงได้เลย รอ Connect แป๊บหนึ่งครับ หลังจาก Connect แล้วให้กดตามภาพนะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เราจะสะท้อนขึ้นไป เสร็จสิ้นภาพก็จะไปปรากฏที่หน้าจอของตัวเครื่องเสียง เปิด YouTube เล่นได้นะครับ ภาพก็จะไปปรากฏที่หน้าจอ หมุนหน้าจอแนวนอน ภาพในหน้าจอก็จะหมุนตามโทรศัพท์มือถือ แต่ข้อเสียของตัวนี้ก็คือว่าเราจะต้องเปิดตัวโทรศัพท์มือถือไว้ตลอดเวลาเปิดโปรแกรมเปิดแอปไว้
ฉันเคยสงสัยว่าการเป็นแม่ครั้งแรก
เราไม่สามารถเอามือถือไปใช้อย่างอื่นได้เลย
จะเปลี่ยนความคิดและอารมณ์ฉันไปมากขนาดไหน
แต่ที่จะมาแนะนำวันนี้ก็คือเราเปลี่ยนเจ้าตัว Wi-Fi Dongle ตัวนี้
และเมื่อวันนั้นมา ถึง ฉันจึงเริ่มเข้าใจ
ให้เป็นอุปกรณ์ตัวอื่นซะ
N4A Plus Genius Baby
ตัวที่จะเอามาทดลองวันนี้ก็จะเป็นตัว Android Box แต่ว่าที่เอามาทดสอบจะเป็น Android Box ตัวเล็กนะครับ เป็น Android Stick สามารถมาเสียบกับอุปกรณ์ที่เขาแถมมากับตัวรถได้เลยอันนี้เป็นการทดสอบเปิด YouTube สะท้อนหน้าจอจากตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ เปิดได้ทุกโปรแกรมทุกแอปที่อยู่ในมือถือ ภาพก็จะสะท้อนขึ้นไป ที่ตัวเครื่องเสียงเหมือนกับเราดูหน้าจอมือถืออยู่ ทุกแอปทุกโปรแกรมเปิดได้หมดครับ ต่อไปเราลองมาดูกันว่าพอร์ต HDMI เนี่ยมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงหน้า control ตรงหน้าเกียร์ ตอนนี้พอร์ต HDMI ได้หายไป เราก็ต้องมาหากันว่าพอร์ต HDMI มันหายไปไหน ข้างหน้าจะเหลือแต่ USB กับ AUX in นี่ครับ เขาเอามาแอบไว้ตรงนี้ เขาจะใช้ตีนตุ๊กแกติดไว้นะครับ ดึงออกมาได้เลย สังเกตนะครับ จะมีพอร์ต HDMI เสียบอยู่ แล้วก็จะมี ตัว power supply เสียบเข้ามาแล้ว เป็นไฟ DC 5 โวลต์ เราก็หาอุปกรณ์ที่ว่าสามารถไปเสียบกับตัวนี้ได้เลย พอดีผมมี Wi-Fi ไม่ใช่ Wi-Fi dongle เป็นตัว Android Stick นะครับ มันสามารถเอาไปเสียบได้เลย เพราะว่าพอร์ตมันจะเหมือนกัน เนี่ยครับ พอร์ต HDMI แล้วก็ ไฟที่จะจ่ายให้กับตัวอุปกรณ์ เราก็จับตัว Android Stick หรือ Android Box เอามาเสียบเข้ากับตัว เนี่ยครับ สายไฟเสียบเข้าไป ดูดีๆนะครับ มันจะ ใส่ยากนิดนึง ตามด้วย HDMI ครับ เสียบโปะเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูที่หน้าจอ เปิดที่ หน้าจอกดที่ HDMI ครับ สัญญาณภาพจากตัว Android Box ก็จะ มาโผล่ที่หน้าจอ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เราก็ใช้เมาส์ปกติ เลื่อนที่หน้าจอได้เลย เชื่อมต่อ Wi-Fi อันนี้ผมใช้ Wi-Fi ในบ้านนะครับ อยู่ไกลนิดนึง รถจอดหน้าบ้านสัญญาณไม่ค่อยถึง แต่ว่าถ้าเกิดเราเดินทางไกลเนี่ย เราสามารถแชร์ Wi-Fi จากตัวโทรศัพท์มือถือ ให้เจ้าตัว Android Box แล้วก็เวลาเดินทางเราก็ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากตัวมือถือแชร์เข้ามา เมื่อเราแชร์สัญญาณมือถือให้กับตัว Android Box แล้วเนี่ย ตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับ มันจะสามารถเอาไปใช้งานอย่างอื่นได้ อย่างเช่น จะไปเล่น LINE จะไปเล่น Facebook หรือว่าจะ โทรเข้าโทรออก ใช้งานได้หมดครับ แต่ว่า หน้าจอทีวีเราก็ยังสามารถดู YouTube ได้ปกติ ซึ่งมันจะต่างกับตัว Wi-Fi dongle ก็คือ Wi-Fi dongle เนี่ย ถ้าเราสะท้อนภาพขึ้นไปที่หน้าจอ ไม่ว่าหน้าจอมือถือจะแสดงภาพอะไร มันก็จะเหมือนกัน ถ้าเราดู YouTube อยู่สายเข้า เราก็ต้องหยุดจากตรงนั้น หรือว่าเราจะเล่น LINE เล่นเฟซเล่นอะไร
บอกต่อ
เราก็เล่นไม่ได้เพราะว่า
เคสที่แล้วนะครับผมก็การต่อไปให้แล้วนะครับ
เราเปิด YouTube อยู่แต่ถ้าเป็น Android Box
แต่ว่า เคสนี้นะครับยัง
เราจะ เอามือถือไปใช้อย่างอื่นได้แค่แชร์ Hotspot ให้กับตัว
มีส่วนอื่นที่สำคัญคือนี่ครับเดี๋ยวผมชี้อยู่ พนักพิงศีรษะ
Android Box ครับ
พนักพิงศีรษะเนี่ยบางท่านไม่ได้ใช้งานเลย
แค่นั้น
หรือว่าปล่อยปละไปอย่างนั้นนะครับ
เราก็จะสามารถ
พนัก
ใช้งานอินเทอร์เน็ตจากตัว Android Box ได้
ครับเวลาที่เราก่อนจะออกเดินทางนะครับ
ทุกอย่างครับ
ให้เราดูครับว่าในกรณีที่เราใช้งานไปแล้วนะครับ ถ้าว่าปลั๊กไม่มีนะครับเนี่ย
ลองดูนะครับ
เราข้าวเที่ยงเราวันนี้ สวย ไก่ทอด
Let's pack a bag and follow the sun. Kick off our shoes and have some fun. Get ready, get set, let's go. If we never go, we'll never know. 'Cause you and I, oh yeah, we could fly so high, so high. And I won't let this moment pass us by, pass us by. I won't let this moment pass us by. I won't let this moment pass us by.